ในบ้านนี่หรือเปล่าผู้ชายใช่ไหม
ไม่บอกไม่บอก
ไม่ต้องตื่นเต้นกับผู้ชายสองคนนี้เลยนะเพราะไม่ได้พามาให้เธอเลือก พามาให้คุณจ่ายเขาเลือกกันค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะทั้งสองคนเราว่าเรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่ากติกาเป็นยังไงบ้างครับ
กติกานะคะง่ายๆเลยค่ะ ก็มันจะมีประตู A และประตู B ใช่ไหมคะ อยากจะให้คุณจ่ายเนี่ย ศึกษานิสัยกันไปก่อน ว่าประตู A มีนิสัยยังไง ประตู B มีนิสัยลักษณะยังไงบ้าง ไม่เป็นการเสียเวลา เราจะ ประตู A ก่อนเลยละกันเริ่มที่ประตู A ก่อนละกันว่านิสัยเป็นยังไงมิ้งคะ ค่ะ
ลักษณะนิสัยแบบเป็นไงบ้างคะนิสัยส่วนตัว
นิสัยของผมนะครับก็ เสียงดังครับผม
ได้ยินค่ะดังยันนี่เลยอะค่ะ
แล้วก็ โวยวายครับชอบโวยวาย หลักครับชอบเล่นกีฬา extreme ครับผม
หุ่นล่ำใช่ไหมคะ
extreme ด้วย
สโลแกนเหรอครับก็ บ้านจนครับแค่นั้นแหละครับผมบ้านจน กีฬา extreme ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก แบกอิฐก่อสร้างเลยครับกรรมกรหลอกเยอะครับผม
นี่งานมาแบบไม่เหมือนเรื่องเนี่ย
นี่อะไร
มึงเป็นลูกอา
สนใจสร้างบ้านใหม่อะ
อ่ะฝั่งบีฝั่งบีมาก
ฝั่ง B นะคะนี่ลักษณะนิสัยส่วนตัว ขอเสียงหน่อยค่ะฝั่ง B ค่ะ นิสัยส่วนตัวเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เสียงส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมก็เป็นคนรักเลยชอบร้องเพลงครับ
ร้องเพลงนะคะ อยากจะฟังเสียงร้องเพลงแบบสัก ท่อนหนึ่งอะค่ะ
นิดนึงครับ
คุณต้องมาผมขอถามว่านี่คือเพลงอะไรครับ
อันนี้แบบ
เป็นเพลงบ้านเกิด
เป็น intro เป็น intro
ได้ไหมคะ เกิดบ้านไหนอะคะ
บ้านนอกครับผม
ค่ะ
ค่ะ แล้วมิ้งนะคะ ประตู A มีอะไรโชว์อีกบ้างไหม
เอางี้ดีกว่าเด็ดๆเลยที่ผู้หญิงชอบผู้หญิงอยากรู้ ถ้ามีแฟนจะพาแฟนไปเที่ยวไหนคะ
ที่ไหนดีเนี่ย น่าจะเป็นไซต์ก่อสร้างครับผม เพราะผมทำงานที่นั่นผมก็อยากให้เขารู้เบื้องหลังของผมครับ
มีอะไรดีบ้าง
มีอะไรดีไหมเนี่ย
ตัวเองผมว่าไม่ค่อยมีเลยอะไรนะ
ดีใจ
ฝั่งบีเหรอคะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคะแฟน
จะพาแฟนไปเที่ยวไหน
ฝั่งบีคะประตูบีคะถ้ามีแฟนจะพาแฟนไปเที่ยวที่ไหนคะ
ผมว่าผมคงจะพาแฟนไปเที่ยวอเมริกาครับผม ไม่ใช่อเมริกานะฮะอเมซอนครับ ชอบรักธรรมชาติครับรักสัตว์รักอะไรครับผม
อะไรที่มันดูแบบเร่าร้อนนิดนึงนะคะเมซอน
ถ้าพาไปเที่ยวอเมซอนเดี๋ยวเป็นปลาปิรันย่าให้ก็ได้นะคะ
จะเป็นปลาปิรันย่าค่ะประตูบีเขาจะเป็นปลาปิรันย่าให้
รู้อย่างหนึ่งถ้าแฟนคุณงอนอ่ะ คุณจะง้อแฟนยังไง
ตัวบี
ตัวเองสิคะแหม ฟังหน่อย
ถ้าจะง้อแฟนนะครับก็ ผมไม่ค่อยมีกินครับก็เอาปลาทูที่ผมได้มาจากบ้านก็ให้แฟนหมดเลยครับผมแต่คงเหลือแต่ก้างครับผม
อย่าเอาเสียงกูไปพูดสิครับ
อ่า ต่อไปนะจ๊ะก็
ดีบ้างล่ะคะน้องเป็นยังไง
ประตูบี ง้อแฟนยังไงคะประตูบี
ดูจากเสียงของผมแล้วเนี่ยนะครับผมก็คงมีการ ง้อด้วยร้องเพลงเสียงเพลงนะครับ
เออ
ครับผม
โรแมนติกเอางี้
เสียงเพลงบ้านเกิด
เอางี้เอางี้เอางี้ เราจะให้5ประสาทสัมผัสให้คุณจ่ายได้ลองสัมผัสประตู A และประตู B ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะไม่ประตูไหนก่อนคะประตูไหนก่อนดีคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
A หรือ B คะ
เอา A ก่อนแล้วกัน
อ่ะสัมผัสสัมผัสสัมผัสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบต้องถามก่อนว่าสัมผัสดูหรือว่าจะร่างกายเรือนร่างอะไรอย่างนี้
เลยอ่ะ
เอาสัมผัสร่างกายแล้วกันค่ะเป็นคนชอบ
ส่วนไหนส่วนไหนส่วนไหนบอกเลยขาแขนหรือว่า
ลงลึกนะครับไม่ใช่อย่าลงลึกนะครับ
อย่าลงลึกลงลึกไม่ได้ครับ
ยัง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 
เดี๋ยวรายการผมติดเรทนะ
เออ
ก็ไม่ค่อยชอบที่ต่ำอะค่ะชอบสูงๆมากก
โ
โอ้โห
ว่า
น
สูงจากไหนหรือเปล่าคะ
ก็สูงจากข้างบนโต๊ะมานิดนึง
อ๋อ
เบ้าตาได้ไหมครับ
เอางี้เอางี้สัมผัสเลยดีกว่า ค่ะ สัมผัสสัมผัสค่ะสัมผัส ระวังนะคะระวังโดนอะไร ระวังโดนกัดนะคะ
โอ้
อะไรคะ อะไรอะไรคะอะไรคะ
ไม่แน่ใจขออีกรอบ
นอ
อะไรค่ะ
มันเป็นดุนดุน
ตายแล้ว
เป็นดุนดุน
ตายแล้วดูแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ขออีกรอบ
น่าจะเป็นแง่งขิงนะครับ
ตายแล้ว
ยาว
ฮะ
อุ้ย
ยาว
ๆอ๋อ
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วไม่ได้เลยประตู
เยอะไปแล้วยาวแล้วแค่นี้
B ต่อไปประตู B มั่งเออสัมผัสหรือว่าจะดู
สัมผัสเหมือนกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวได้ไม่ขี้โกงกัน
อ่ะสัมผัส อ่ะโอเคโอเคงั้นล้วงเข้าไปเลยจ้าล้วงเข้าไปเลยล้วงเข้าไปเลย
ล้วงเข้าไปเลย
เอออะไรอ่ะ จับอะไรอ่ะ
ไอ้ยะ
อะไรคุยอะไรคุยแล้วคุยแล้ว
ใหญ่กว่ากูอีกอ่ะ
อยากรู้แล้ว
แล้วอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจอีกรอบหนึ่ง
ไม่แน่ใจด้วย
ขออีกรอบด้วย อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ไม่ตายแล้ว
โอ๊ย รุ่นเหมือนกันแต่ใหญ่กว่า
อุ้ยใหญ่
โอ้
โอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่กูเล็กใช่ไหมเนี่ย พอก่อนมานึกว่าใหญ่
แขนหรือเปล่า
อ๋อใช่แขน
อ๋อ
พอแล้วจับเยอะไปแล้วจับเยอะไปแล้วประตูเนี้ยพอก่อน
ขอเยอะกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอางี้ไม่ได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 ้นะคะเอางี้ให้เลือกแล้วให้เลือก
ไม่ได้นะไม่ได้ เลิกแล้วเลิกแล้ว
A ระหว่างประตู A กับประตู B จะเลือกอะไรเพราะว่าคุณเนี่ยต้องหาคู่นะรายการเนี้ย
คู่ที่จะไปเที่ยวสงกรานต์กับคุณเลย
ก็
ให้เลือกให้เลือก A หรือ B
แต่ก่อนที่คุณจ๋ายจะเลือกต้องบอกก่อนนะว่า ผู้ชายที่อยู่ในประตูนี้เราไม่ได้เป็นคนเลือกเอง ทีมงานเป็นคนเลือกมาให้นะครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างนี้
ใช่ คุณจ๋ายพร้อมที่จะเลือกแล้วหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะโอเคโอเคเลือกเลยค่ะ A หรือ B
ช่วยรีบหน่อยนะครับผมต้องไปไซต์งานก่อสร้างต่อ
ลุ้นลุ้นลุ้นจังเลยอ่ะลุ้นจังเลยลุ้นจังเลย
ลุ้นมากเลยเนี่ย
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
ชอบของเล็กหรือชอบของใหญ่คะ
ใหญ่ค่ะ ชอบใหญ่ค่ะใหญ่ใหญ่ค่ะใหญ่ค่ะใหญ่ เอานี้เลือกเลยเลือกเลยเลือก
แหม่นักศึกษาที่มาดูเนี่ยก็ชอบของใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เลย เออเราก็ชอบไม่ใช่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 
ไม่ใช่แล้ว
A หรือ B A หรือ B A หรือ B
เอรูบีเอรูบี
เอก็น่ารักบีก็น่าค้นหา
เอหรือบีเล่นไม่ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นฟังจากน้ำเสียงเรารู้สึก ค่ะค่ะ
เป็นคนชอบอิสระค่ะงั้นก็ ขอเป็น บีวันนอละกันค่ะได้บินไปด้วยกัน
บีเบิร์ดเรื่องบี เดี๋ยว จะเปิดแล้วเหรอมั่นใจใช่ไหม
ใจแล้ว
เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะครับ
เอาแล้วประตูเออะ
A B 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 มั่นใจเหรอว่า
มั่นใจแล้วนะ
มั่นใจเหรอ
หรือ A ดี
คุณผู้ชม ในห้องส่งว่ายังไงบ้างครับ
B ค่ะเอา B ค่ะ B ค่ะ
บีบี
รักแม่รักของค่ะ
เอางี้
ผมชอบ
ประตู B เอาแล้วนะ เปิดแล้วนะ เอาแล้วนะ คุณจ่ายจะหลับตาหรือว่าจะยังไงคะ
ก่อนได้ไหมอ่ะ
5 4 3 2 1เอาแล้วประตูเอ ยินดีด้วยค่ะคุณจ่ายยินดีด้วยยินดีด้วย
แล้วผมจะได้ค่าตัวไหมเนี่ย
อยากรู้ไหมคะว่าประตูเอเป็นใคร
อยากรู้หรือเปล่า
ไม่รู้อันนี้เราจะไม่บอก
ผมต้องไปใช้งานก่อสร้างต่อนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้คนนี้
อัลโหล
โต๊ะทางนี้อ้วนหรือไม่ได้ขี้ครับ
ไม่ได้ขี้2 วันแล้วครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะเอางี้
เดี๋ยวคนที่คุณจ่ายไม่ได้เลือกก็ไม่ต้องเสียใจเลยใช่ไหมคะจะได้พวกเราสองคนไปแทนค่ะ
แต่ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่อ่ะถือไปอยาก
ไปใช้งานก่อสร้างกับผมไหมครับ
ก็ไม่ต้องมีประตู
เดี๋ยวเราขอแนะนำประตูบีหน่อยก่อนว่าชื่ออะไร
ครับผมชื่อก๊อตสรโชติพงษ์ถาวรพิญโยครับ เรียนอยู่ที่มองเทพชั้นปีที่ 3 ครับวิทยุและโทรทัศน์ครับ
แล้วประตูเอ
ประตูเอ
ให้มันถูกใจหน่อย
แนะนำหน่อยแนะนำ
ผมนายกรรมกรไม่แมนจะกินครับผม
ไม่ใช่ครับ
ขอชื่อนามสกุล
ชื่อนะครับชื่อสิทธิพลกนันทกูลครับผมทำงานสายงานก่อสร้างครับ
อ๋อถ้าไม่บอกนี่นึกว่าเป็น ambassador ยี่ห้อ กาเด็กสมบูรณ์
น่าจะเป็นเหมือนมากเลยนะครับเนี่ย
ต้นแบบค่ะต้นแบบ
เป็นต้นแบบ
ก็น่ารักทั้งคู่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนจะไปเดทกัน
อยากสูงเขาบ้าง
ครับผมก็อย่างที่ว่ากันผมจะพาเขาไปอเมริกาครับ
อเม
ครับอเมซอนฮะแน่ๆครับ
คุณจ่ายจะไปอเม
ก็จะเป็นปลาปริญญาค่ะไปว่ายในแม่น้ำ
สนใจไปใช้งานก่อสร้างกับผมอ่ะ
ก็แต่ว่าจะสร้างเรื่องของเราอยู่อะ
เฮ้ยเดี๋ยวคู่นี้สิอ้ายเดี๋ยวก่อน แล้วจะถามอีกว่า เนี่ยเดทกันแล้วเราอยากถามความรู้สึก ที่คุยกันรู้จักนิสัยกันอะไรกันรู้สึกยังไงเอาเรื่องกันต่างก่อน
ก็พี่เขาก็เป็นคนนิสัยดีค่ะสนุกสนานร่าเริงชอบตรงที่ทำให้ยิ้มตลอดเวลา
แล้วพี่ก๊อตล่ะคะ
ก็ส่วนตัวผมก็คิดว่าเขาก็เป็นคนชอบอิสระเราก็เป็นคนชอบอิสระก็คิดว่านิสัยคล้ายๆกันก็น่าจะคุยกันรู้เรื่อง
จูนกันได้จูนกันได้
สนใจรับใช้คนใช้ที่บ้าน อยากมีส่วนร่วม
เรามีของรางวัลให้กันดีกว่าครับ ก็คือเป็น
เป็นตั๋วเครื่องบินนะคะ ไปชมสึนามิที่ญี่ปุ่นฟรีค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ ใช่
กรุงเทพไปกับ
กรุงเทพไปกับ
ภูเก็ต
เก็ตค่ะ
จากนกแอร์
กรุงเทพไปขอมอบนะคะไปฮันนีมูนกันนะคะรักคนใน summer นี้
ได้คนนี้ครับ
อันนี้นกแอร์ใช่ไหมคะไม่ใช่โนเคใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเอาล่ะเวลาเราก็ใกล้จะหมด
ค่ะเวลาของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะพี่ก๊อตนะคะสรโชติพงษ์ถาวรพินโยนะคะ แล้วก็คุณสายนวพรแจ่มนิยมนะคะเทดดี้จิตอะไรนะสิทธิพล
สิทธิพล
สิทธิพลกันนันทกูลนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะคะ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์นกแอร์ค่ะ ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มค่ะ
และมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะ
ตอนหน้าเราจะเป็นใครมาหาคู่ใครติดตามชมได้ใน อาทิตย์หน้า
ค่ะหาคู่ประตูไหน special นะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดต้องลาไปก่อนแล้ว ขอให้เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะคะ อย่าลืมนะคะ เมาไม่ขับนะคะ เพราะเดี๋ยวจะแบบมีอันตรายอะไรอย่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ